อันนี้คือของเล่นที่เราแม่ลูกช่วย กันประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ ชึบชึบชึบ ดูจากเปลี่ยนร่างอย่างนี้ เปิดมาก็เป็นพี่สีเขียว และเมื่อ ปิดลงมา กลายเป็นตัวสีชมพู อันนี้คือฆาตกรใน Among Us นะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ ลูกสาวบอกว่ามันถูกฆ่าแล้วมันเลยเป็นอย่างนี้ เราก็มาเริ่มกันใหม่นะคะ จึ๊บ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 เปิดออกมาเป็นสีส้ม อันนี้ตัวละครใน Among Us มันเป็นเกมเนาะ เปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นโหมด ซัมบี้
หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ Among Us นะ
Among Us ซัมบี้ ถูกติดเชื้อแล้ว อันนี้เป็นตัวฆาตกรและตัวสุดท้าย จริงๆเราไม่รู้อะไรผิดพลาดหรือเปล่า นี่คือตัววิญ